สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืนพก.50 GS กันนะครับว่าในโหมด Multiplayer ควรจะแต่งยังไงบ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีน้อง request กันมาค่อนข้างจะเยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ได้สิผมอาจจะแบ่งไป2 part นะฮะคือ part นี้เนี่ยผมจะเน้นไปในเรื่องของการแต่งปืนพกคู่นะครับผมส่วนอีก part หนึ่งนะฮะจะเน้นไปในทางของการปืนพกเดี่ยวนะครับผมถือเดี่ยวนั่นเองนะครับก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็ต้องบอกว่าของที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับปืนพกคู่นะครับผมคือ perk นั่นเองนะครับต้องติด perk Akimbo นะครับถึงจะถือปืน2กระบอกได้นะครับผมแต่ก็มีข้อเสียเรื่อง damage กับระยะเวลา reload ที่ลดลงไปนะฮะแต่ว่าไม่ได้ส่งผลมากนักแน่นอนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะปิดชีพตัวค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับผมถึง damage จะลดลงไปฮะแต่ว่าเราสามารถปิดชีพตัวด้วยความว่องไวไม่เกิน2นัดแน่นอนนะครับเอ้ยเรียก2นัดได้ไหมมันถือคู่เรียกว่าไม่เกิน4นัดแล้วกันนะครับไม่เกิน4นัดแน่นอนนะครับผมโอเคนะต่อไปนะครับถ้าจาก perk ผมแนะนำให้ติดใต้ลำกล้องนะครับเป็น Lightweight Trigger นะครับเพื่อที่จะเพิ่มอัตราลั่นกระสุนของปืนนะครับทำให้เราสามารถปิดชีพตัวได้ไวกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะลดลงไปนะฮะซึ่งเรื่องความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยฮะค่อนข้างจะสำคัญกับเรามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะให้เราไปติดของแต่งที่ช่วยในเรื่องนี้ก็คือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเลเซอร์นะครับผมแนะนำให้ติด MIP Laser 5MW นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะฮะกับลดความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงคือสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราถือปืนคู่ฮะเพราะงั้นเราไม่สามารถเล็งได้นะครับผมเราไม่สามารถเล็งได้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยการเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะฮะจะทำให้ตัวปืนของเราเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะฮะทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยลดไปถึง 25% ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะส่งผลยังไงบ้างนะครับก็สมมติว่าเพื่อนๆกำลังวิ่งอยู่ฮะแล้วเจอศัตรูฮะพอกดยิงเนี่ยมันจะชักปืนกลับมายิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นข้อดีที่ดีมากๆเลยนะสำหรับเลเซอร์ตัวนี้นะถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์ให้ไปติดปากกระบอกปืนนะครับเป็น MIP Light Flash Guard นะครับเพื่อที่จะซ่อนแสงปลายกระบอกปืนนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับไม่เล็งยิงนะซึ่งเราโฟกัสไปตรงความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนั่นเองข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าระยะเวลาเล็งยิงไม่ได้ส่งผลกับเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะเราเล็งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราได้ข้อดีมาแบบเพียวๆเลยนะฮะไม่มีข้อเสียเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยฮะของต่อไปนะครับผมแนะนำให้ติด magazine นะฮะบางคนอาจจะติดลำกล้องปืนนะครับเป็น Marksman นะครับหรือว่าจะเป็น Light Barrel เพื่อเพิ่มระยะ damage นะครับผมแต่ว่าตัวปืน.50 GS นะฮะเวลาใช้ Akimbo เนี่ยมันเข้าบุกระยะประชิดอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระยะยิงเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมามันไม่ค่อยส่งผลอะไรมากจริงๆนะมันแทบไม่ได้ส่งผลอะไรมากเลยซึ่งเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ test ให้ดูนะครับว่าการติดลำกล้องปืนกับไม่ติดเนี่ยแบบเดิมๆเลยนะครับระยะยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลจริงๆกับเรื่อง damage นะครับผม แล้วก็ระยะเนี่ยเราเน้นระยะประมาณ 5 เมตรอยู่แล้วนะครับ10 เมตรนี่ก็เริ่มหนักหน่วงแล้วนะครับผม เพราะว่าการเล่น.50 GS เนี่ยค่อนข้างจะยิงเดินยิงนะครับเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ซิกแซกบ้างนะครับหรือไว้เคาน์เตอร์ศัตรูที่เข้าระยะประชิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าสมมติใครจะใช้ปืนพกเป็นหลักนะฮะยังไงผมก็แนะนำให้ติด magazine นะครับผม magazine นะครับผมแนะนำให้ติด Extended Mag A นะครับเพื่อเพิ่มความจุกระสุนมา 3 นัดนะครับด้วยความที่บางทีฮะถ้าสมมุตินะครับว่าศัตรูมากันประมาณ 3 คนอย่างนี้นะฮะเรียกได้ว่าการยิงของเราเนี่ยบางครั้งฮะมันไม่โดนศัตรูในบางครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงผมก็แนะนำนะครับว่าให้ติดกระสุนไปเผื่อนะครับคือ 3 นัดเนี่ยฮะมันช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะสามารถฆ่าศัตรูได้เพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งเลยนะครับผมมันจะทำให้เรามีจังหวะในการถอยหรือการบุกเข้าไปที่ cover แล้วก็ reload กระสุนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรือถ้าสมมติ 3 นัดไม่สะใจก็ติดแบบใหญ่ไปเลยฮะเพิ่มมา 6 นัดนะครับผมได้เหมือนกันนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกเลยฮะว่าชอบติดแบบไหนกันนะแต่โดยส่วนตัวผมติด Extended Mag A นะครับข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดไปเพียงแค่ 1% นะครับแล้วก็ระยะเวลา reload ลดไป 3% ฮะซึ่งระยะเวลา reload ที่ลดลงไปฮะมันแทบไม่ส่งผลแบบไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าเราฆ่าศัตรูเสร็จเนี่ยเราก็ดูจำนวนกระสุนนะครับก่อนที่จะออกไปบุกต่อนะครับถ้ามันเหลือน้อยแล้วเนี่ยก็หาที่ cover เราค่อย reload กระสุนไปนะครับโอเคนะก็อันนี้คือรูปแบบการแต่งปืน.50 GS นะครับสำหรับการแต่งเป็นพกคู่สายบุกนั่นเองก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของการ test ปืนนะฮะซึ่งผมจะ test ให้ดูนะครับว่าเรื่องระยะยิงเนี่ยมันส่งผลมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยผมจะติด Marksman นะฮะปะทะแบบเดิมๆนะครับผมว่าเฮ้ยมันต่างส่งผลมากขนาดไหนนะครับโอเคนะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปเลย ก็จะเห็นได้ว่าด้วยระยะยิงประมาณ 20 เมตรนะฮะ มันจะทำให้ damage ต่างจริงๆนะ แต่ว่าระยะยิงประมาณ 10 เมตรเนี่ย damage ไม่ต่างนะฮะ damage ไม่ต่างนะครับ 5-10 เมตรเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งปืน.50 GS เป็นปืนบุกเข้าประชิดอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปติดลำกล้องปืนเลยฮะ เชื่อผมนะ เอาที่จะไปติดลำกล้องปืนเนี่ยติดอย่างอื่นดีกว่านะครับผมจะเป็น magazine grip หลังอะไรก็ท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แต่โดยส่วนตัวผมยังไงก็แนะนำ magazine นะครับผมยังไงผมก็รู้สึกว่ามันสำคัญกว่ามากๆเลยอะโอเคนะครับ ก็ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับผม ไปเลย
I won't upset Alliance. Contact.
Lost the lead. It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Target down.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online.
Enemy down.
Tied for the lead. Lost the lead. It's too close. Fight harder. Sentry gun ready to deploy. We've taken the lead. Friendly sentry gun deployed. Tied for the lead. We've taken the lead. It's too close. Fight harder.
Contact with enemy.
Lost the lead.
Target down.
We tied for the lead.
I'm down. Need backup.
We've taken the lead.
Enemy down.
UAV online.
Enemy contact.
We've taken the lead. We lost the lead. Tied for the lead. Lost the lead.
It's too close. Fight harder.
Frag out.
Lost the lead.
Enemy down.
Tied for the lead. Taking the lead.
I do what I must.
It's too close. Fight harder. Taking the lead.
Enemy contact.
Objective almost complete. Keep it up.
Grenade out.
Tied for the lead.
Target down.
Taking the lead. Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online. You're hurting. Keep fighting.
Target down. Targets in sight.
ก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับปืนพก.50 GS นะครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วง gameplay เนี่ยได้ด่านที่ค่อนข้างแย่ด้วยฮะเป็นด่านที่ไม่เหมาะกับปืน.50 GS เลยนะเพราะมันแทบจะไม่มีจุดระยะประชิดให้ได้มากเท่าไหร่ด้วยนะครับผมแต่ก็พอสามารถใช้ได้ในบางจุดนะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นปืน.50 GS นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ก่อนจะจากไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะถ้าสมมติผมตกแบบพลาดคอมเมนต์ใครไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายนะครับบุยนะบุย